เมื่อเราแก้ไขค่าของ config แล้วนะครับ ก่อนรัน ให้เราทำการตรวจสอบค่า config ครับว่าเราตั้งค่าไว้ถูกต้องหรือไม่นะครับ ตั้งค่าไว้ถูกต้องหรือไม่ ลองทดสอบดูนะครับ ลองทดสอบดู ถ้าเกิดเราแก้เราผิดพลาดนะครับ เราผิดพลาดเราเราลืมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น บรรทัดนี้นะครับ เราลืมปิดท้ายด้วย semicolon นะครับ เราลืมปิดท้ายด้วย semicolon สั่งทดสอบค่า config ก็จะรายงานผลว่าในบรรทัดที่ ยี่สิบเอ็ด เราขาดนะครับ เราก็เปิดไฟล์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วไปที่บรรทัดที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ใน วี ไอ เราสามารถบวกแล้วก็ตามด้วยหมายเลขบรรทัดได้นะครับ บวก ยี่สิบเอ็ด ครับ ก็คือบรรทัดนี้นะครับ เราก็ต้องใส่เครื่องหมายให้ถูกต้อง และทำการทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างนี้ก็ถูกต้อง เราสามารถที่จะ service named แล้วก็ restart ได้นะครับ เราทำการใช้คำสั่ง name n dig แล้วกันครับ dig red hat com ครับ นี่ก็จะอ่ะต้องยังติดค่าเดิมอยู่นะครับ เรียบร้อยครับ ให้เราทำการกลับไปที่ไฟล์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูการตั้งค่าไฟล์ config ตอนนี้เราตั้งค่าให้รับ query นะครับ access control ให้ได้เฉพาะ ไอ พี ที่อยู่ในวงนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถที่จะทำการ query ได้นะครับ เรามาดูนะฮะ เราสามารถตั้งค่าแบบนี้ได้นะครับ access control list client ของเรานะครับ client ของเราอยู่ที่ อย่าลืมปิดนะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด จุด เจ็ดสองจุดศูนย์ ทับยี่สิบสี่นะครับ แล้วก็เครื่องหมายปิดเสีย เมื่อเรา define หรือเราได้กำหนดค่าไว้แล้วนะครับว่า access control list ของเรานะครับ เป็นตัว client นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะ ใช้ค่าที่เราได้ประกาศไว้ ได้เลย ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถอ่านได้ง่ายนะครับ มีประสิทธิภาพมากขึ้น หลังจากที่เรา แก้ไขแล้วนะครับ ให้เราทำการ ทดสอบ ค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเราทดสอบผ่านหรือไม่นะครับ ถ้าเกิด error ก็ให้กลับไป แก้ไข ส่วนการทดสอบนะครับ การทดสอบเราก็ลอง ดิก Google นะครับ แล้วก็ ดิก Red Hat โทษทีครับ แล้วก็ตามด้วย ไอ พี address ของ ของเรานะครับ ไม่ใช่ หนึ่งสองเจ็ด นะครับ ลองดูนะครับ